สถาบันธรรมาภิวัฒน์หน่วยงานประจำจังหวัดลำปาง สภาองค์กรของผู้บริโภค ตามพระราชบัญญัติการจัดตั้ง สภาองค์กรของผู้บริโภค พ.ศ. 2562 หัวหน้าหน่วยงานประจำจังหวัดลำปาง นางสาววิมลตุ้ยแก้ว ที่ทำการปัจจุบันเลขที่ 249/42 ถนนเขลางนคร ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง หน่วยงานประจำจังหวัดลำปาง เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่คุ้มครอง และพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภครับเรื่องร้องเรียนไกล่เกลี่ย ประนีประนอมยอมความข้อพิพาทเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิผู้บริโภค โดยมีประเด็นในการคุ้มครองผู้บริโภค 9 ด้าน 1. ด้านการเงินการธนาคาร รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงินจากสถาบันการเงิน 2. ด้านอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ 3. ด้านบริการสุขภาพ 4. ด้านการขนส่งและยานพาหนะ 5. ด้านสินค้าและบริการทั่วไป 6. ด้านการสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ 7. ด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัย 8. ด้านบริการสาธารณะพลังงานและสิ่งแวดล้อม 9. ด้านการศึกษา ภารกิจของหน่วยงานประจำจังหวัด 1. เสนอแนะนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ต่อหน่วยงานของรัฐในระดับจังหวัด 2. คุ้มครองสิทธิผู้บริโภค โดยการรับเรื่องร้องเรียน แก้ปัญหาไกล่เกลี่ย หรือเรียกร้องประนีประนอมยอมความ ข้อพิพาทเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิผู้บริโภค 3. ตรวจสอบ ติดตาม เฝ้าระวัง เตือนภัย ปัญหาผู้บริโภค ตามสถานการณ์ หรือตามปัญหาของพื้นที่ 4. สนับสนุนให้องค์กรสมาชิก หรือองค์กรของผู้บริโภคในจังหวัดเพื่อรักษาประโยชน์ของผู้บริโภค 5. ผู้บริโภคในจังหวัด ร่วมกันผลักดันนโยบาย การคุ้มครองผู้บริโภคทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ หรือสภาผู้บริโภค ปัจจุบันมีองค์กรสมาชิกในพื้นที่จังหวัดลำปางทั้งหมด 20 องค์กร ครอบคลุมพื้นที่ 11 อำเภอ และมีเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค ระดับพื้นที่ทั่วจังหวัดลำปาง หากทุกคนถูกเอาเปรียบได้รับการบริการที่ไม่เป็นธรรม อย่าลืมปกป้องสิทธิผู้บริโภค ปัญหาผู้บริโภค ร้องเรียนได้ที่ 054 012 274 หรือโทร 1502 สายด่วนสภาของผู้บริโภค สานพลังคนลำปาง สร้างความเข้าใจ ร่วมแก้ไขปัญหาผู้บริโภค